สวัสดีครับ
ติดต่อบ่
สวัสดีครับพี่ๆ น้องๆ ครับ ก็มาทักทายกันครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเอาหญ้าครับพี่น้อง
เครื่องมันสิไปเที่ยวเด้
มาเอาหญ้าครับ
เฮาเสียดายเครื่องมันนะ คันว่าเครื่องใหม่ๆ อยู่
มาเอาหญ้าครับมื้อนี้ หญ้าน้อยๆ พี่น้อง นี่ครับ หญ้านี่ครับ น้อยๆ นี่ครับ นี่นะครับ ว่าเอาจังใด นี่ครับ
วิธีการฆ่าหญ้า
วิธีการเอาหญ้าออกจาก
ฆ่าหญ้าสูตรอิสราเอล
เบิ่งบรรยากาศ
งานง่าย งานเบา งานสบาย งานนั่งงานนอน งานเงินเดือน 6-7 หมื่น ให้ก็เงินเดือนครูพุ้นละ ผอ. ก็บ่ท่อท่อนี่ดอก
6-7 หมื่นพี่น้อง
มานั่น
นี่บ่ เงินเดือน 6-7 หมื่น ยานมาแล้วผม
6-7 หมื่นครับพี่น้อง 6-7 หมื่น
มาก็ฟ้าวมา
เออ
ติดต่อได้ที่กรมแรงงาน
เออ
บ่แม่นติ๊กต็อกข่อยเด้อ
เออ
กรมแรงงานเด้อ
นี่ครับ มาเอาหญ้าน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง
เอาเตี้ยชี้เขาเราเนี่ยนะ
เอา ก็จังว่าก็เลยบอกไปติดต่อกรมแรงงานนั่นแหละ ถูกต้องบ่ซั่น เพราะว่าที่เฮาน่ะ
รับชมอยู่จังหวัดใด คอมเมนต์มาทักทายกันได้เด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านครับ ที่รับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บอยมาแล้ว